สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านวันนี้ช่องทุกสิ่งรสน่ายินดีจะพาไป อ่ามาอันนี้มาตามรอยอเจ้าเนาะก็คืออ่าเป็นครั้งแรกที่มานะผมแวะมานะผมคือปกติมากลางวันก็
ห้ามห้ามอาหารการกินเข้าไปเลย
คือพี่ผมไม่ค่อยอยากเข้า
น้ำเนื้อห้ามเข้า
เพราะว่ามันมันมันสกปรกไงพี่
เท่าไหร่เพราะว่า มันหดหู่นะประมาณนี้พี่เขาก็เลยแบบ
พี่ข้ามเลยไหม
ไปไป
ไม่อยากเข้าแต่พอมาเป็นช่วงกลางคืนปั๊บพี่เขาเลยเออเออมามามา
ข้ามข้าม เขาเขา เขาไปกัน
ก็เลยอันนี้จะพาไปดู
โอ้ยลอยกระทงนี่ไงแต่ว่าเขาจะลอยวันนี้มั้งสวย
ร้านค้าเนาะว่ามีอะไรบ้าง เรื่องของเรื่องจะไปหาของกิน ผมแต่ว่าประเด็นคือว่ามีแต่ร้านเช่าชุดทั้งนั้นเลยครับผม อาหารการกินไม่ค่อยมีครับผมไม่ไม่ค่อยมีมีมีอาหารตามสั่งอยู่นะก็มีอยู่อืมแต่ว่ามีไม่เยอะมีมีมีไม่กี่ร้านเองคือน้อยน้อยจริงๆประมาณนี้ เนื่องด้วยว่าเออมันก็เป็นช่วงช่วง
สวยอะ
ระยะเวลาหนึ่งอะมั้งประมาณนี้นะอืม อันนี้ก็คือแบบ พามาดูบรรยากาศครับผมผมจะทำคลิปเป็นช่วงนะผมช่วงเดินตลาดแล้วก็ช่วง อ่าไปเดิน เข้าไปดูข้างในนะครับผมของปราสาทจะเป็นช่วงกลางคืน
โอ้โห
ใช่ละ
แล้วก็กลางวันนะครับผมก็จะทำเป็นสามคลิปเสร็จแล้วก็จะมารวมเป็นอีกรวมทั้งหมดเลย
เออ
แบบครบเซตเลยก็คือเป็นอีกคลิปหนึ่งก็เท่าถ้ารวมแล้วก็คือ
ไหนแล้ว
ช่วงกอบโกย
มีมี
คือคือ
พี่
มีสี่คลิปนั่นเองประมาณนี้
คือซื้อมาซื้อมา ในเว็บไซต์ซื้อมาชุดละแปดร้อย
เนื่องด้วยว่ามันเป็นแบบกลางคืนและกลางวันนะครับผม
พันหนึ่ง ปล่อยปล่อยเช่าชุดละสองร้อย
ก็อยากให้ดูบรรยากาศช่วงกลางคืนต่างหากกลางวันต่างหากแล้วก็เดินตลาดต่างหากอะไรอย่างนี้แต่ว่า อ่า อี พี สุดท้ายก็จะเอามารวมกันเลยนะครับผม
เป็นผัดไทย
การที่ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็แบ่งปันเสมือนกับว่าพี่ๆน้องทุกท่าน อ่าได้ดูคลิปก็เหมือนกับว่าตัวเองได้มาเที่ยวด้วยหรือว่าเป็น guideline อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็จะไม่ได้พากย์อะไรแล้วนะครับผมโอเคมีความสุขทุกท่านนะครับผมหวังว่าดูคลิปแล้วจะเกิดรอยยิ้มแล้วก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับ วัฒนธรรมต่างๆนะครับ
โอ้ยที่จอดรถฟรี
ไม่มีของกินเลยมีแต่
เออมีแต่
มีแต่
มีแต่ร้านชุด เหมือนกัน
ร้าน
อาหารตามสั่งพี่จะ พี่จะกินข้าวเหรอ เสร็จแล้วมั้ง
กินไม่ค่อยหิวหรอกเงินน้องแหละ
อ๋อไม่ต้องห่วง
เราจะไปกินตรงนี้ก็ได้
ไปพอแล้วกลับไปตรงนี้ไง ไปตรงนี้
ไม่มีอะไรเดินรอบนึงไป
เออ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่มีแล้วจะเดินไปไหนเดินไปบ้านเงียบเหรอเนี่ย เออ แค่นี้
ห้องน้ำด้วยเออ
โอ้ยนี่ห้อง เออเข้าน้ำก่อนสู
ดีนะมีมีทุกอย่างเลยพร้อม
อืม
กาแฟได้สวย
อ๋อนี่ไงกินแล้วก็ชมวิว
เออตรงนี้อ้อมไปแล้วก็ไปจดที่ อ่าลอยกระทงแล้วอ้อมกลับมา
อืมอืมแต่นี้เราจะไม่ได้แบบ คือเราต้องรีบเดินไปยี่สิบนาทีไง
อ่าโอเค กินกาแฟไฮโซก็มา
เขาบอก
ไปเลย
ใช่ค่ะ
ผมไปดูเขาเช่าชุดดีกว่า เออมาดูว่าใช่กูยังต้องซื้อบัตรเข้าวัดชัยเลย